มีดพกสั้นโบวี่นะครับผมเล่มนี้เล่มใหญ่น้ำหนักดีนะครับน้ำหนักพร้อมปอกห้าร้อยกรัมนะครับครึ่งโลนะครับผมสินค้ามาพร้อมซองหนังสองชั้นแกะลายสวยๆนะครับหนังแท้นะมีกระดุมตัวล็อกให้หนึ่งตัวนะครับรูปสิงโตนะครับ ด้านหลังแบบเรียบมีที่ร้อยเข็มขัดพร้อมพกพาปอกหนังหนาๆไม่มีทะลุแน่นอนนะครับ เล่มนี้เล่มใหญ่นะครับยาวรวมสิบสองนิ้วนะครับงานแบรนด์นะครับผม ใบมีดยาวเจ็ดนิ้วนะครับเหล็ก ซี พี เอ็ม S เก้าสิบ วี นะครับผมค่าความแข็งสูงนะครับ หกสิบสอง เอช อาร์ ซี นะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับผมทรงโบวี่นะครับ ใบยาวเจ็ดนิ้วกว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้วสันหนา ห้าจุดห้า มิลนะครับปลาย slope นะครับ laser number ที่ผลิตที่สันทุกเล่มนะครับผมกาดกับสันท้ายเป็นเลสหนาๆนะครับผมแบบประกบหัวท้ายนะครับ เหล็กชิ้นเดียวตลอดทั้งเล่ม full tang นะครับประกบไม้ชิงชันหมุดโมเสสตัวใหญ่ๆรูปดอกไม้สองตัวนะครับผม พรีเมียมจัดเลยนะครับเล่มนี้ หนาจัดเลยครับ แข็งแรงนะครับผมรับประกันนะครับ งานดีเนียนกริบนะครับผมสันท้าย กาดเลสหนาๆเลยครับหนาจัดหนักห้าร้อยกรัมนะครับผมเล่มนี้คมกริบนะครับคมหวานเจี๊ยบ คมหวานเจี๊ยบแบบนี้เลยนะครับผม รับประกันความคมให้นะครับ ราคาเบาๆนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับมีดพกเกรดพรีเมียมคุณภาพสูงขนาดสิบสองนิ้วนะครับใบยาวเจ็ดนิ้ว งานแบรนด์นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับทิ้งลิงก์ติดต่อไปให้ด้านบนนะครับ add Line นะครับ แอด MAN HK นะครับ M A N H K มีแอดนำหน้านะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ขอบคุณครับ